รีดพร้อม รีดพร้อม 3 4 4
2 1 2 3 1 2 1 2 1
พอ พวกเธอเต้นอะไรกัน ฮะ
คือที่โรงเรียนเก่าพวกหนูเรียนแบบนี้ค่ะ
พอเลย แต่ไม่มีพื้นฐานไม่มีความเป็นรีด ฉันเสียใจไหมฮะ 4-5 ปีที่ฉันได้แชมป์มาเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไร
ใจเย็นๆใจเย็นๆสงบสติอารมณ์น้องโรงเรียนกับมหาลัยไม่เหมือนกันนะจ๊ะอะไรที่มาจากโรงเรียนน้องต้องโละทิ้งให้หมดมหาลัยคือแบบใหม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่สองคนจะลองเต้นให้ดูอ่ะมา
ดูนะคะ รีดพร้อมพร้อมรีดพร้อมพร้อม3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2